มันเป็นโอกาสที่ดีมากในปีหกเจ็ดจะมีหลายๆสิ่งใหม่ๆ
สวัสดีค่ะ
นะครับ ฝากเตือนราศีมังกรที่มีครอบครัวแล้วนะครับเพราะว่าพอดวงมันมีอะไรใหม่ๆเข้ามาเนี่ยมังกรจะเป็นราศีที่มีกำลังใจ
อืม
<laughs>
อืม
นะครับ อาจจะไป ดึง แต่ละมุมไปดึงคนอื่นเข้ามา
นี่นี่ร้อนๆเนี่ย
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็ฝากเตือนในเรื่องเรื่องมือที่สามเรื่องอะไรแบบนี้ด้วยก็เป็นราศีที่มีโอกาสในเชิงการ
เดี๋ยวถ้วยแตก อันห่อนี่ร้อน
ก็รอลุ้นดูในปีหกเจ็ดเนี่ยจะเป็นปีที่มี
เออ
ๆข้าว
นะครับรวมไปถึง
อุ่นมา
ในเรื่องของการทำงานนะครับถ้าหากคุณอยากจะลงทุนอยากทำธุรกิจอะไรขยายขยายเพิ่มเติมคือมังกรเป็นราศีการงาน มีโครงการใหม่มีร้านใหม่มีสินค้าใหม่ออกมาในปีหกเจ็ดนี้แล้วก็ทำแล้วจะมีความสำเร็จที่ดีด้วยโอเคสุดท้าย
กินข้าวแล้วกินขนมเอ่อกินขนมครก
สวัสดีรอบห้องค่ะ สวัสดีรอบห้องค่ะ คุณยุพินคนสวย <laughs> อุ้ยออฟมาแล้ว
เขาเขาฟังเขาฟังมาก
ได้กินข้าวอิ่ม
เขาฟังมากนอกจาก
ออฟมาแล้ว
การเงิน
สวัสดีจ้า ออฟสวนปันรัก
คู่เรื่องการแต่งงาน
<laughs>
ถ้าคุณแต่งปีปีหน้านี้เนี่ยมันจะเป็นปีมังกร จะเป็นปีแห่งความยิ่งใหญ่แล้วก็เป็นการ
สวัสดีค่ะ
เริ่มต้น
ออฟสวนปันรักบอกสวัสดีค่ะ
หรือว่าใครที่ มันมีเหตุทำให้
สวัสดีค่ะ
ไม่เข้าใจกันหรือว่าผิดใจกันอะไรแบบนี้มันก็อาจจะเป็นการปรับเปลี่ยนหรือปรับตัวให้สองฝ่ายเนี่ย มาพูดคุยกันหรือว่ามีความสัมพันธ์ที่เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้
ออฟสวนปันรัก
Return อย่างเงี้ยเหรอ
อ่า return ได้ เอ๊ะจริงๆเราเหลือสิงห์กับกุม สองราศีที่ยังไม่พูดเพราะว่าเป็นราศีที่ดาวเสาร์เข้าทั้งคู่
บังไป
เข้าตั้งแต่มีนาในปีหกหก แล้วอยู่สองปีครึ่ง นั่นหมายความว่าในปีหกเจ็ดเนี่ยทั้งสิงห์และกุมเนี่ยดาวเสาร์จะยังอยู่ในดวงของสิงห์
สวัสดีค่ะ
เริ่มจากราศีสิงห์ก่อนในปีหกเจ็ดเนี่ยจริงๆดวงการงานเนี่ยดีมีงานใหญ่ๆเนี่ยมารอชาวราศีสิงห์อยู่นะครับแต่ว่าราศีสิงห์เนี่ย
<laughs> ได้อยู่ฝั่งนี้
ยังฝากเตือนเรื่องความสัมพันธ์นะครับในในปี
ขอบคุณที่กดไลค์ให้นะคะ
เจ็ดเนี่ยมันเป็นปีที่
ขอบคุณ
เรื่องความสัมพันธ์จะไม่ค่อยแน่นอนความรักคุณรากฐานไม่ค่อยมั่นคงเนี่ยปีหกเจ็ดก็ต้องระวังปัจจัยในเรื่องงานมันจะดีปัจจัยเรื่องการเงินราศีสิงห์เนี่ยไม่ได้เป็นราศีที่คนมีปัญหาเรื่องทรัพย์สินที่ดิน
ขอบคุณมากค่ะ คุณยายกินขนมครกนะคะ
อืม
มรดก
ข้าวอิ่มยัง
ราศีก็ต้องฝาก
<laughs> คุณยายกินข้าวอิ่มแล้ว
มันเลยเป็นราศีที่
ตอนนี้กินขนมครกอยู่นะคะ
มันดีก็ไม่ได้ดี เพราะมันไม่ได้เข้าหานี้ไอ้เรื่องความรักก็ไม่ได้เด่นไอ้เรื่องร้ายก็
<laughs>
ไม่ไม่ได้ไม่ได้เตือนราศีนั่นแหละส่วนอีกหนึ่งราศีที่ยังไม่ได้พูดถึงก็คือผู้ที่เกิดในราศีกุมนะครับราศีกุมเนี่ยเป็นราศีที่ เสียตังค์เยอะมากตั้งแต่ปลายปีหกแล้วก็
ไม่ซื้อไก่ไม่ตัว
นะ
เยอะ
ปีหกเจ็ดเนี่ยแทบจะ
ไม่ซื้อไก่ไม่ตัวเดี๋ยวพรุ่งนี้เลี้ยง
ปีเลยนะ ถือว่าเป็นราศีที่กระเป๋ารั่ว
เมื่อไหร่
พรุ่งนี้เลี้ยงพ่อปู่
แต่ราศีกุมเนี่ยข้อดีอย่างบางตำราเขาบอกว่า
อ๋อ ซื้อมาแล้ว
ซื้อมาแล้วพรุ่งนี้ต้ม
ดวงของดาวเสาร์ที่เป็นปีกับราศีกุมเนี่ยมันสื่อถึงหรือ
พรุ่งนี้มัน
มีคนซื้อให้พ่อวันเกิด
ว่าราศีสิงห์นะ นะครับมันทำให้ราศีกุมเองเนี่ยเหมือนกับ
นี่มันซื้อ
ได้รับการอัปเกรด
อยู่ในช่อง
พวง
มีการพัฒนา
ฟิต
ซื้อพวงมาลัย
ไก่จน
ไปในทิศทางที่ดีขึ้นบางคนเนี่ย
ซื้อพวงมา
ห้องฟิตเขาเหรอ
ลงทุนกันใหม่บางคนซื้อบ้านหลังใหม่
ช่องฟิตเรา
เหรอ
ที่เหลือมาให้เมื่อเช้า
เราไม่ช้า
ปรับปรุงชีวิตหรือระบบการทำงานใหม่ซึ่ง
อ๋อ
ก็จะนำไปสู่สิ่งที่ดี
ไก่บ้านจน
เอาวงการ
อืม
อืม
บันเทิงก่อนสักนิดนึงแล้วกัน
อ่าแม่
จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงบ้างไหมฮะ
นี่บอกว่า
โอ้
น่าสังเกตเนี่ย
มีคนซื้อให้วันเกิด
ว่า
โอ้
พ่อ
โอ้ดี
หลังจากที่พระราหู
ดี ซื้อไก่มาให้ไก่
ย้ายราศีเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาที่ผ่านมา
ที่ว่าไง
อืม
ครับเราก็จะเห็นวงการภาพยนตร์เนี่ยมันมี
เลยช่องฟิตตัวนึง
อืม
คึกคักขึ้น
อืม
สัปเหร่อกับธี่หยด
ดี
อ่า
ส่งกับ
วงการภาพยนตร์มันก็คึกคักมากขึ้นแต่ว่าภาพยนตร์มันอาจจะไม่ได้หมายถึงโรงหนังอย่างเดียวแล้ว
เอาไปเลี้ยงพวกนี้ คนนี้ก็ไปซื้อ พวงมาลัย
อาจจะเป็นสตรีมมิ่งเป็น
แปลว่าหกเดือนนี่ดูหนังผีมานะคะ
มาหนังผีก็มา
โอ้ย
ความเชื่อในในในเชิงแบบฮินดูก็เรียกอะไร
เอาให้หัวใจส้มหนึ่งอันขอบใจจ้า
หรือว่าเทพที่เป็นสาย
อืม
ออฟส่วนปันรักให้หัวใจส้มหนึ่งอันหรือเปล่า
เทพสาย ที่เราไปไหว้
ซื้อพวงมาลัย
ก็จะมี
หรือให้หัวใจสามดวง
สั่ง
เอาเรื่องดวงมานี้ก่อนแต่เดี๋ยวช่วงหน้าห้ามพลาดเลยนะฮะ
ซื้อพวงมาลัย ซื้อขนมด้วยภู
<laughs> ใบหม่อนรักพ่อแม่
โงเ่เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังช่วงหน้าช่วงหน้าช่วงหน้ากลับมานะครับ
<laughs> อืมเอาไปหัวใจส้มอีกแล้ว
ไหนถึงจะดีรับทรัพย์
<laughs>
สามสิบเป็นสิงหาอังคารหรือว่ามีพื้นที่ลง
ขอบใจนะจ้า
มาถึงบั้นปลายความยากลำบากในบั้นปลายจะน้อยลงอย่างแอปเนี่ยจมูกเด่นความโดดเด่นของชีวิตก็จะกลับมาในช่วงเวลานี้อีกครั้ง
ขอบคุณแปดร้อยสองไลค์นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ห้องสกอตดันลบแฮร์รี่โกพิเศษลด สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ด มกราคม
อุ๊ย ให้ดอกกุหลาบด้วย
อืม
ขอบใจจ้า คุณอ๊อฟสวนปันรัก
อัพขายอัพขายของดีนี่หว่าปีใหม่
<laughs>
อืม
ขายของดี
หลังจากที่ทานร้อนเย็นหวาน หากไม่รีบดูแลการเสียวฟันอาจรุนแรงขึ้นค่ะดิฉันแนะนำเซนโซไดน์มัลติแคร์ค่ะพิสูจน์แล้วนะ
มันก็ดี ซื้อ ไม่ว่า ไม่ดี ก็ดี หน่อย